สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ใครยังไม่มีผ้านะมาจากสายต่างๆก็ไปเอ่อเอ่อบอกหัวหน้าสายแล้วก็ไปรับผ้ามายกได้ยกถวาย ยกถวายผ้ากฐินด้วยกันนะ อ่าหรือว่าท่านที่มาทีหลังอยากจะได้ผ้าก็ติดต่อกับทางโน้นได้เลย ทางกรรมการ อ่า
แม่ออกมาทางนี้เนี่ยเด้อ
ตอนนี้ท่านประธานคือคุณสมบูรณ์อึงอารี
ผ้าหรือยังล่ะ
ไปไม่ได
เชิญคุณสมบูรณ์ได้ถวายพัดให้กับท่านพระอาจารย์
้ เอามานี่ หมดแล้วเหรอ
ท่าน
หมดแล้วก็ไม่
สมบูรณ์อึงอารีหลังจากที่ยกตาลปัตรหรือ พัดถวายท่านพระอาจารย์แล้วลำดับต่อไปเราก็จะไหว้พระสมาทานศีล ซึ่งในการไหว้พระเราก็จะว่าไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยทุกท่านพนมมือขึ้น
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาเดินตัดไปหน่อยนะคะ
กราบ
ตัดไปหน่อยนะคะ
สวากขาโต
โอภะคะวตาธัมโม
ตา ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ขยับเข้าไปเลยเจ้าบอกเอาบอก
สาวกสังโฆ
หมดแล้ว
สังฆังนะมามิ
เอาคือเบิดไว้แท้
อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็มี
ต่อไปสมาทานศีลอาราธนาศีลพร้อมกัน
บางคนก็เอามาเผื่อกันนะ
โอ้เส้นหมด
มะยังพันเต
หมดแล้ว เอาแต่น้ำมันค่อย โอ้ย ค่อยเจ็บตีน
ตอนนี้เส้นเส้นหมดแล้วนะครับ สามร้อยถ้วยจะหมดแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นเกาเหลานะครับ
ให้ถ้วยหนึ่งบ่ได้บ่คุณนาย
เอาเอาร้านค้าอยู่ร้านค้าอยู่ใกล้ๆมาม่าเลยครับวิ่งไปเอามาม่ามาเลย
เออ เออนั่นแหละจะเอานะ จ้า เอาหนึ่งถ้วยนะคะ
กินไป
เออ นั่นแหละ อยากกินแต่เศร้าคน
ฮะมาเดี๋ยวน้ำนะแม่ถ้วยดีๆผู้มาใส่ กระเทียมเจียวใส่
ว้าย
ต่อไปให้พวกเราพากันตั้งใจ สมาทาน
ที่ไหน
หรือว่าระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า
ตะเกียบ
อันดับแรกอันดับที่สองก็น้อมเอาคุณพระรัตนตรัย มาเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ที่เคารพที่นับถือ
อีนางเอาใส่พริกให้แน่ลูก
ภายในด้านจิตใจ และวาระต่อไปก็เป็นการ
เอออ่ะโอ้อยู่พี่
สมาทานเอาซึ่งสิกขาบท ห้าประการ หรือว่า
น้ำตาลใส่สองโลดน้ำตาลนะลูก
ข้อประพฤติปฏิบัติ ห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประทานไว้ให้กับพวกเราเป็นลำดับต่อไป
เออ มา กินก่อน ก็นี่ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ค้านะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่นะเซ็นนะนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมดแล้วมีแต่ตะเกียบ อืม
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ใช่
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ว้ายแม่ค้าก็รีบรีบขายดิบขายดีเด้อไปตั้งร้านน่ะ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อร่อยมาก
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ได้ไปนั่งอยู่บ่
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มามาใครทั้งนั้นเลย มามาทางนี้มามาทางนี้เออมามาเขา
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออ ซื้อเอาอยู่คืออันนี้มามาดิ เออไอ้ยาดอก
กับเหมือนค่ะพ่วงกับเหมือนค่ะสามร้อย
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุขทั้งหลายทั้งปวง สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนี่นำมาซึ่งโภคทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวง สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย ศีลนี่นำมาซึ่งการพ้นทุกข์ เป็นต้นว่าพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นต้น สาธุ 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 อ้าวคุณสมบูรณ์มาจากการแบ่ง กองกฐินตามลำดับชื่อเอาเอาไม้ให้คุณสมบูรณ์ เรียก เชิญประธานสายแล้วก็ มอบให้พร้อมเลย
อร่อยมาก
ครับเจ้าภาพหลักในการทอดกฐินปีนี้นะครับ
จ้า
จะมีหนึ่งคุณสมบูรณ์คุณทิพรัตน์อึงอารี ท่านที่สองครับ
ปรุงก่อนชิมใช่ไหม
ขอสอพึงใจ
อร่อยแล้ว
ค่อยปรุงไอ้นี่ปรุง
จ้ะ
ด็อกเตอร์จิตตาพึ่งพาณิชย์
เล่นปรุงก่อนเลย
ชิมก่อน
คน
นะคะอย่าเพิ่ง ได้กับมะสุ
ชิมก่อนปรุงอันนี้ปรุงแล้วก็ค่อยชิม
อร่อยมาก
เชิญ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พึงใจ
แม่ สั่งไปขายที่กกอกไหม
ท่านดรวิจิตร จิตรา
เอาไปขาย
ที่
เชิญ
เลย
นู่นไม่มีที่นู่นไม่มีค่อยมีก๋วยเตี๋ยวนะแม่เนาะ
แล้วก็ นั่งที่เปล่าพระอาจารย์
ไม่มี
ครับลำดับที่สามรองศาสตราจารย์ดรวนิดาสัจพันโรจน์
ปรุงก่อนชิม
ลำดับที่สี่คุณวันธนีอึงอารี
เรารอบปรุงแล้วแหละเราไม่ชิม
คลิปนี้ก็จบลงแล้ว